สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลิงก์โทรศัพท์หรือว่า iPad นะครับ กับ YouTube ของ Smart TV หรือกล่อง Android นะครับผมทำไงมาดูกันครับ แอปแรกนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่แอป YouTube นะครับผม เลือกมาที่เมนูนะครับ ฟันเฟือง กดที่ฟันเฟืองนะครับ เลือก Link with TV Code นะครับ ก็จะแสดงโค้ดให้เราลิงก์กับมือถือนะครับผม ต่อมามาดูที่ iPad หรือมือถือเรานะครับผม เข้าไปที่แอป YouTube เมื่อเข้าแอป YouTube นะครับ จะเห็นตรงมุมนี้นะครับ เป็นรูปของการลิงก์นะครับ กดเข้าไปนะครับ ลิงก์ด้วยรหัสทีวีครับ ป้อนรหัสทีวีที่เราเห็นหน้าจอนะครับ เข้าไป เมื่อเรากดรหัสตามที่ทีวีแสดงเรียบร้อยแล้ว กดลิงก์ครับ เมื่อเราลิงก์สำเร็จนะครับ เราก็จะมาเลือกเพลงในโทรศัพท์ได้นะครับ เลือกให้เล่น เราก็สามารถเพิ่มเป็นคิวเพลงได้นะครับ เมื่อเล่นผ่านทีวีไปแล้วนะครับ เราก็สามารถมากลับมาเลือกเพลงเพื่อเพิ่มในคิวที่เราจะเล่นได้อีกนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากกดเลื่อนบ่อยหรือว่าเราอยากดูอะไรที่ต่อเนื่องนะครับ สามารถกดแล้วก็เพิ่มคิวไปได้นะครับ เราก็จะมีคิวที่เรารอเล่นอยู่นะครับ ซึ่งสะดวกครับ เราก็สามารถออกไปทำอย่างอื่นเล่นอย่างอื่นได้นะครับ ทีวีก็ยังเล่นวิดีโอที่เราเลือกคิวไปเหมือนเดิมครับผม